สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสายอู สาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูก็พาน้องมาถ่ายคลิปด้วยนะคะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน น้องชื่อว่าวิเวียนนะคะ หรือว่าเรียกว่าวิก็ได้ค่ะ
อายุกี่ปีแล้ว
อายุ 16 ค่ะ ปีหน้าก็ 17 แล้ว
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อูก็จะพาน้องเขาไปดูถนนเมืองไทยนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งอูก็ทำคลิปมาหลายคลิปแล้วแหละ แล้วก็อูก็เห็นแบบหลายๆ ที่นะคะ ที่เป็นถนนเมืองไทย แล้วก็เห็นแบบว่าถนนแบบถนนลอยฟ้าอะไรต่างๆ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อูก็จะพาน้องวิเวียนนะคะ ไปดูนะคะว่าน้องดูกันนะคะ ว่าน้องเขาจะรู้สึกยังไง เพราะว่าอยู่ในประเทศเราเราจะไม่มีแบบนั้นนะคะ คือหาถนนดีๆ ยังยากเลยอะทุกคน จะไปมีถนนลอยฟงลอยฟ้าอะไรนะคะ เดี๋ยวโอจะพาน้องไปดูนะคะทุกคน ก็ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะ คือช่องของบ่าวโบนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบ่าวโบนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมทุกคนนะคะ เข้าไปรับชมแล้วก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์กดติดตามอูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องใหม่ของอูด้วยนะคะ คือช่องสาวลาวเว้าไทยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน งั้นอูจะพาน้องนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าถนนเมืองไทยจะอลังการขนาดไหนนะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นถนนที่แบบอูก็เคยทำรีแอคชั่นมาก่อนแล้วแหละ คืออูก็คือถนนเนี้ยมันเป็นถนนที่แบบสวยมากๆ เลย นี่ถนนประเทศไทยก็จะเป็นประมาณนี้ คือคนเป็นถนนที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นชั้นๆ ซึ่งคนไทยเขาจะเรียกว่าถนนลอยฟ้านะคะ
ก็แบบว่าสวยมาก แบบประเทศลาวเราไม่มีเลยแบบเนี้ย
ใช่ หายากมากๆ คือถนนแบบดีๆ ก็แบบหายากแล้วอะ นี่ คือช่องหนึ่งมันมีแบบหลายเลนมากๆ โอ้
คือแบบใหญ่มาก แบบ
ใช่ ใหญ่
โคตรสวยอะ
ข้างบนมันเป็นเหมือนสะพาน แต่ว่าไม่ใช่สะพานนะ นี่ก็เป็นถนนเหมือนกัน นี่ไปแล้ว คือจะมีแบบถนนแบบหลายๆ ชั้นมากๆ นี่เห็นปะ โว้ นี่ สามชั้นเลย ดูดิ สูงมากเนาะ
ใช่ สวยนะ แต่แบบเราไม่เคยเห็นก็แบบว่าน่ากลัว
เนาะ <laughs> คือจะให้ขี่รถขึ้นไปข้างบนอะ มองข้างล่างคงจะแบบ คือแบบมันสูงมากอะไรเงี้ย โอ้ คือถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเห็นด้วยตาของตัวเองนะ
ใช่ แบบเออยิ่งใหญ่อลังการมาก
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเขาก็กำลังทำแต่ยังไม่เสร็จนะคะ นี่เขาก็จะมีการก่อสร้างแบบนี้นะคะ ในสิ่งที่แบบอูสงสัยนะคะ ก็คือการก่อสร้างของคนไทยอะทุกคนคือตอน กลางเวรแบบนี้ทุกคนอูไม่เห็นนะคะ เขาก่อสร้าง อูยังสงสัยอยู่ว่าเขาทำกลางคืนหรือเปล่าหรือยังไงนะคะสำหรับใครที่แบบรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนกลางเวรแบบนี้ทุกคนอูเห็นบาโบถ่ายคลิปอะจะไม่เห็นนะคะ การก่อสร้างจะไม่มีการก่อสร้าง แต่ว่า งานมันก็เสร็จไปทีละขั้นทีละขั้น แต่ว่าไม่เห็นแบบการก่อสร้าง หรือว่าเขาจะทำกลางคืนหรือเปล่าหรือยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะทุกคน นี่ สุดยอดมาก อันนี้อูแบบดูหลายครั้งแล้วนะอูมาดูแบบซ้ำๆก็ยังอึ้งอยู่อะทุกคน ดูดิไม่ใช่มีแค่เส้นเดียวนะมันมีแบบหลายๆเส้นมากๆ
ใช่
โอ้ คือที่บ้านเราอีกกี่ร้อยกี่พันปีมันถึงจะมีแบบนี้อะ หรือว่าจะไม่มีเลย <laughs> น่าจะไม่มีนะ โอ้ สุดยอดมากทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะเขาน่าจะทำไปอีก เสร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เพราะว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ เป็นคลิปของบาโบนะคะ โอ้ นี่ สุดยิ่งใหญ่มาก
พูดกี่ครั้งก็แบบว่ายังแบบสวยอยู่ดีอ่ะ
ใช่แบบ อึ้งไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบบ้านเราไม่มีแบบนี้อะจริง แล้วก็อีกอย่างเราดูจากหนังใช่ปะเราก็แบบ เห็นแค่แบบเขาขี่รถแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายอะไรแบบนี้มาให้ดูอย่างเงี้ย อันนี้นะคะก็จะเป็น อะไรเขาเรียกว่าทางเดินลอยฟ้า เป็นทางเดินข้ามถนน
โอ้ถ้าแบบเห็นตัวจริงสักครั้งในชีวิตคงน่าจะแบบว่า ดีที่สุดอะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยว อนาคตเราก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปทำงานที่ประเทศไทยก็น่าจะถ่ายรีวิว โอ้นี่เขาก็จะทำแบบอะไรอะหลาย ๆ ที่เลยนะ เพราะว่ามันลดการแบบว่ารถติด เมื่อมีคนจะข้ามถนนเขาก็จะขึ้นสะพานแล้วก็ข้ามไปเลย อะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็เป็นถนนอีกชั้นหนึ่งข้างบนนะ โอ้หลายชั้นมาก นี่ทุกคน นี่ก็จะอยู่ข้างบนแล้วนะ เป็นไงบ้างอะ เมื่อได้เห็นแบบถนนอะไรแบบเนี้ย
แบบความรู้สึกมันแบบ โอ้โห แบบสวยแบบบอกไม่ถูกเลย เพราะว่าเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ เพราะว่าที่บ้านเราก็แบบว่าไม่มีอะไรเงี้ย
แต่อันนี้ทุกคนดูดิ โห แบบ คือมันคดเลี้ยวไปๆ มาๆ ทุกคน สุดยอดมาก แล้วก็แบบประเทศไทยเขาก็มีการแบบว่าก่อสร้างขึ้นแบบว่าเรื่อยๆ นะคะ คือไม่หยุดยั้งในการก่อสร้าง เพราะว่าประชากรของคนไทยก็เยอะ แล้วก็การใช้รถใช้ถนนก็เยอะ แล้วเขาก็ทำถนนแบบนี้ก็เพื่อแบบว่าลดแบบการรถติดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือที่เราดูจากหนังใช่ปะ คือนะ อะไร คือหลายเรื่องมากๆ ที่เขาทำแบบ เฮ้ย มาทำงานสายแบบรถติดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> นี่นะคะก็จะเป็น น่าจะเป็นการแบบแก้ไขปัญหารถติดนะคะ ก็คือการทำถนนให้เยอะๆ แล้วก็เป็นถนนบนถนนอีกอ่ะ ซึ่งมันอลังการมาก ดูดิ โอ้ นี่
มันแบบเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เพราะว่าเราแบบ เราก็เคยดูหนังแต่แบบไม่เคยเห็นแบบนี้อะนะ
ใช่ เขาก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้เราดูแบบนี้ใช่ปะ
ใช่
อันนี้เราแบบได้เห็นจะๆ แต่ว่าถ้าเราไปเห็นตัวจริงอะ มันจะขนาดไหน
ใช่ แบบน่าจะใหญ่กว่านี้
ใช่ อันนี้คือเราเห็นแค่ในโทรศัพท์นะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนอูนะคะ แล้วก็น้องนะคะ เพื่อว่าอนาคตเราอยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อมาส่วนตัวได้นะคะ นี่แล้ววิวบรรยากาศคือดีมาก เห็นปะ มีหลายช่องมากๆ เนาะ ดูดิ ถนนกว้างมากๆ เลย แล้วอันนี้เป็นแบบช่องแบบทางเดียวอะ คือปกติอยู่บ้านเราใช่ไหม มันก็จะมีแค่อะไรอะ เลนไปแล้วก็เลนกลับใช่ปะ แล้วก็เลนไปก็จะมีแค่ช่องเดียว เลนกลับก็จะมีแค่ช่องเดียว อันนี้คือแบบมีหลายช่องมากๆ อันนี้เฉพาะแค่แบบเลนไปก็จะมีสามช่องแล้วอะ
ใช่ แบบว่าน่าจะไม่มีอะ แบบว่าการที่รถติดอย่างเงี้ย
ใช่ สุดยอดมากทุกคน คือการแบบถนนใหญ่แบบนี้มันก็จะลดการแบบเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ แล้วก็จะมีขั้นแบบเนี้ย รถที่แบบสวนมาทางนั้นอ่ะ ก็จะไปคนละเส้นเลยแบบเนี้ย โอ้ ดูเสาแต่ละเสาคือแบบใหญ่มาก สุดยอดมากเลยอะเนาะ
ใช่
ครั้งหนึ่งในชีวิตอะอยากจะไปแบบสัมผัสด้วยตาแบบไปเห็นด้วยตาของเราเองอะไรเงี้ย ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะเป็นคลิปถนนลอยฟ้าของประเทศไทยนะคะก็อยากจะถามน้องว่ามีความรู้สึกยังไงที่เห็นถนนแบบสุดอลังการของประเทศไทยแบบเนี้ย
แบบรู้สึกแบบแค่เห็นในโทรศัพท์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบว่าดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆถ้าแบบเราได้สัมผัสตัวจริงหรือว่าได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันคงแบบเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหแบบสุดยอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะคะทุกคนก็ คืออยากจะบอกว่าแบบไม่ใช่แบบแค่คนคือคนเราเกือบทั้งประเทศเลยมั้งที่แบบไม่เคยเห็นแบบนี้นะก็ถ้าเป็นคนลาวที่แบบเขาไปทำงานที่ประเทศไทยนะคะเขาก็อาจจะเห็นแบบจนชินตาแต่ว่าคนลาวที่อยู่ในประเทศเราก็น้อยมากที่จะเห็นแบบถนนแบบนี้นะคะส่วนมากก็จะดูในหนัง ในละครอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูแบบหมดแบบนี้นะคะคืออูก็เหมือนกันนะคะจากที่อูมาทำคลิป reaction อะอูก็ได้เหมือนแบบเปิดหูเปิดตาตัวเองแบบเฮ้ยประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยหรอถนนไทยแบบใหญ่โตขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยทุกคนซึ่งมันเป็นแบบสิ่งที่แบบ เหมือนแบบ เปิด โลกของเราอะทุกคนเราได้เห็นแบบได้ประเทศไทยได้กว้างขึ้นได้เห็นประเทศไทยในหลายๆมุมอะไรเงี้ยทุกคนนะ ก็ ค่ะคือถ้ามีโอกาสอยากจะไปไหม
ใช่ก็แบบว่าอยากจะไปสัมผัสสักครั้งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า มันสวยแบบบอกไม่ถูกว่าจะพูดยังไง
ค่ะทุกคนค่ะก็นั่นแหละค่ะนี่คือนี่นะคะก็เป็นความรู้สึกนะคะที่เราได้มีต่อแบบประเทศไทยนะคะได้เห็นความยิ่งใหญ่ความอลังการของประเทศไทยนะคะและหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนลาวแบบขี้อวดคนลาวชื่นชมประเทศไทยเกินไปอะไรเงี้ยเกินความจริงคือมันไม่ใช่แบบเกินนะคะทุกคนอันนี้เป็นความรู้สึกที่แบบออกมาจากใจเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปของอูนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอดนะคะทุกคนค่ะก็อย่าลืมทุกคนนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ขอทุกคนกดติดตามอูด้วยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่าอูเอาน้องมาทำคลิปด้วยเป็นยังไงแล้วก็อยากจะให้ทำด้วยกันบ่อยๆไหมนะคะก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย